พะเยาเริ่มแล้วเทศกาลตรุษจีนวันแรกประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนเดินเที่ยวชมงานอย่างคึกคัก บรรยากาศงานเทศกาลตรุษจีนวันแรก ที่เทศบาลเมืองพะเยาร่วมกับจังหวัดพะเยาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าเพื่อการกุศลสมาคมพะเยาและหอการค้าจังหวัดพะเยาจัดขึ้นบริเวณหน้าตลาดสดและศาลหลักเมืองพะเยาโดยวันนี้ถือเป็นวันแรกมีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนและชาวพะเยา แต่งกายทีมชุดจีนหรือสวมใส่ชุดโทนสีแดง เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในขบวนแห่ตรุษจีน สุดยิ่งใหญ่อลังการสามารถถ่ายรูปเช็คอินตามจุดต่างๆ เพื่อเก็บภาพความประทับใจได้ตลอดเส้นทาง เพราะมีหอลายจุดที่ถูกเนรมิตให้กลายเป็นไชน่าทาวน์เมืองพะเยามีการตกแต่งประดับโคมไฟไว้อย่างสวยงาม ชมการแสดงสุดผาดโผนหวาดเสียวตื่นเต้นสวยงามและอลังการที่สุดของพะเยาพบกับการแสดงสิงโตและมังกรทุกค่ำคืนและชมการแสดงเองกอเพื่อสืบสานศิลปวัฒนธรรมจีนจากจังหวัดนครสวรรค์ในวันที่ 30 วันที่ 31 มกราคม 2568 เชิญช็อปชิมชมมหกรรมอาหารไทยจีนถนนคนเดินย่านวัฒนธรรมเศรษฐกิจ สายน้ำสองแผ่นดินพี่น้องไทยจีนเมืองพะเยา
ตัวครับพญามังกรไฟมหามงคล นี่ครับเป็นการพ่นพื้นของพญามังกรนะครับคือการขับไล่สิ่งไม่ดีออกจากพื้นที่ ออกจากจังหวัดพะเยา พนมมือตอบรับพญามังกรนะครับ และการคารวะครั้งที่หนึ่งของพญามังกรนั้นให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความร่ำรวย
มาแล้ว โอ้โห
โอ้โห นี่ครับแค่การแสดงวันแรกยังขนาดนี้ โอ้โห รับรองครับพ่อแม่พี่น้องมาชมได้เลยครับอีก 2 วัน รับรองว่าจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอน
ตามลูกแก้วจากนาจานะครับ เดี๋ยวตามไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวพญามังกรน่าจะโกรธ <laughs> พญามังกรน่าจะโกรธนะ พญามังกร ประดับไฟอย่างสวยงามนะครับ ในช่วงต้นเมื่อกี้ก็ได้อวยพรให้กับผู้ที่มาร่วมงานทั้ง 4 ทิศครับ
โอ้โห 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 ปรบมือหน่อย นี่ครับเป็นท่าพญามังกรเล่นคลื่นครับผมขอเสียงตบมือดังๆหน่อยครับ
ครับ นอกเหนือจากความสวยงามแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจอีกสักครั้งนะครับ ให้กับทีมงานนะครับ ตอนนี้ลูกแก้วอยู่ด้านบนสุดแล้วนะครับ แล้วก็พญามังกรก็ตาม มา นาจาสู้